สวัสดีค่ะ Kuny นะคะ K U N Y ค่ะ เทรนเนอร์จาก Physique ห้าสิบเจ็ด Bangkok ค่ะ วันนี้นะคะคุณจะมาแนะนำท่านะคะสามท่าออกกำลังกายขาสวยใน ห้า นาทีแบบฉบับ Barre Exercise ค่ะ โดยการเน้น movement เล็กๆนะคะ กระชับโคนขากล้ามเนื้อมัดเล็กๆ ตรงนี้นี่เอง อุปกรณ์ที่ใช้ค่ะแน่นอนนะคะ มีบาร์เก้าอี้นะคะ ขอแบบระดับนี้เลยเอวนะ ไม่มีล้อ แล้ววันนี้นะคะกูจะเน้นย้ำ inner thigh นะคะ ลดขาเบียดของเรานะคะ โดยการใช้ลูกบอลนี่เอง ถ้าใครไม่มีบอลไม่เป็นไรค่ะ ใช้หมอนหรือผ้าขนหนูนะคะ พับกันนะคะ วันนี้เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ พร้อมกันยังกับช่วงขาและ inner thigh workout ค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ท่าแรก upright parallel ค่ะ คราวนี้บาร์อยู่ข้างซ้ายของคุณฮะ จับบาร์หนึ่งช่วงข้อศอกแขน เปิดขาเท่าสะโพกคุณทำด้านข้างให้ดูนะ เพรกาบอลหนีบไว้ที่ inner thigh โคนขาด้านบนด้านในเลย คราวนี้ขย่งข้อเท้าขึ้นมา สอง นิ้ว งอหัวเข่าข้างหน้าค่ะ ดึงหน้าท้องขึ้นหาเพดาน แล้วเริ่มบีบบอล มือขวาจับเอว มือซ้ายจับบาร์ข้อเท้า สอง นิ้วเขย่งเท่ากัน ยืดตัวขึ้นข้างบน สันหลังสันคอยาวไปถึงสะโพกหนึ่งเส้นตรงเส้นหนึ่ง เหนือข้อเท้า หัวเข่าแทงลงไป เจ็ดสิบห้า องศาลงพื้นทำน้ำหนักที่หน้าท้อง เข้าแมวหน้าท้องยืดหลังตรงแล้วบีบ inner thigh เข้าไว้ สังเกตคุณดีๆนะคะ ช่วงด้านบนไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเลย เคลื่อนไหวแค่ inner thigh หนีบ in in สร้างความเร้าฉาน สั่นๆด้วย inner thigh squeezing movement เล็กๆ บีบแน่นๆ คราวนี้กดหน้าขาลงไปหนึ่งนิ้ว ลงมาขึ้น ลงหนึ่งนิ้ว คิดถึงการ press คิดถึงการกด กดหน้าท้องลงไป ใช้หน้าขาต้านขึ้นมา ข้อเท้าไม่ขยับ Now keep your squeeze down to your heel two times down and down squeeze up and up ลงไปหาข้อเท้าหลังยังตรงอยู่ พยายามไม่โน้มหน้าไม่โน้มหลังนะคะ ลงหาข้อเท้า ขึ้นระดับตรงกลาง หัวไหล่เปิดไว้บิดสะบัก พร้อมแล้ว hold your squeeze down to your heel down up หัวเข่าโฮนิ่งๆ ใช้หน้าขาต้านเข้าไว้ หายใจตลอดเวลา พยายามยืดลำตัวเข้าไว้ให้สุด พร้อมกันอีกนี้อีกสี่ที ขออีกสามที พร้อมแล้วโฮไว้ตรงกลางค่ะ บีบบอลเร็ว in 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 หมุนหัวไหล่ เก็บหน้าท้องฮู้แนวนี้พยายามพยายาม balance นะพยายามข้อเท้าขึ้นมาสูงๆยับกดสะโพกลงไปนิดนึง Keep squeeze tighter สิบนาที flat heel นะคะ ไป ten nine eight seven six more five four flat your heel incline your chest keep your pulse คราวนี้คิดถึง squat เลย incline chest forward หน้าอกไปข้างหน้าสะโพกไปหลังเข่า keep bounce กดหน้าท้องลงไปหลังเหยียดยาว คราวนี้ทุกคนขาขาขาที่เพาอยู่ jog heel ด้วย right heel up left heel up ฮู้ ทำงานข้อเท้า ใช้กล้ามเนื้อน่อง ดันขึ้น ดันขึ้น คราวนี้ทุกครั้งที่ jog บีบบอลด้วย ขึ้นบีบ ขึ้นบีบ ยับ inner thigh work ข้อเท้าทำงาน calf muscle ทำงาน ทำงานทุกส่วนเลย หน้าท้องยังเกร็งไว้อยู่ หน้าอกยังเปิดอยู่ไหม สองมือจับเอวได้ไหม กุณขอ สิบวินาทีเท่านั้นค่ะ นับ เก้า แปด หนีบแน่นๆ หนีบแน่นๆ ขออีก ห้า สี่ สาม สอง บอลออก เปิดขา กว้างกว่าหัวไหล่ ปลายเท้า สี่สิบห้า องศาหลังตรง กดสะโพกลงมา bounce pulse หน้าขาทำงานแล้ว กดหน้าขาลงพื้น inner thigh ถูกยืดออก หัวเข่าแท็กออกไปหาปลายเท้า หลังเปิดตั้งตรง เก็บหน้าท้องเข้าไว้ สองมือโฮไว้ที่หน้าหน้าอก pulse pulse get lower เน้นการกด Now hold your thigh hands up to the ceiling ขวากลับมาตรงกลาง ซ้ายกลับมาตรงกลาง ยืดเอวด้วย Now add bounce pulse พร้อมเบียด pulse พร้อมเอียง สวยงามค่ะทุกคนค่ะ Exhale inhale คราวนี้ลองสังเกตเวลา bounce กดหน้าขาลงไปให้สุด ถูกต้อง ยืดลำตัวไปข้างบนเพดาน เอี้ยวลำตัวก็จริง เอี้ยวไปยาวๆ เน้นการเอี้ยว เน้นการยืด ไม่เน้นการงอตัว ขออีก four three more two more last one hold the center at pulse keep pulse continue สังเกตเลยว่า เราทำงานกล้ามเนื้อมาเดิมทำย้ำซ้ำๆต่อเนื่อง หน้าขาไม่เคยหยุด bounce ตั้งแต่ขาแรก พาน้ำหนักหน้าขาเข้าไว้ Now add your pull on your arm pull pull ยืดตัวเข้าไว้ค่ะ Every time you pull jog your heel right and left ขวาซ้ายขึ้นทีละข้าง ทำงานเหมือนเดิมนะคะ กล้ามเนื้อน่อง Now add oblique twist to the right ข้อเท้าไหนสูง เบี้ยวไปทางนั้น ใช้เอวทำงาน ใช้หน้าขากดลง Yes cardio มาแล้ว สองแขนเหนือศีรษะ ทำงานต่อเนื่องที่ cardio Keep pulse keep pulse Alright ten second nine eight seven six five four three two one จบแล้ว จบไปแล้วนะคะสำหรับ Inner Thigh Workout แล้วก็ช่วงขานะคะ สามารถติดตามโปรแกรมออกกำลังกายใหม่ๆนะคะ เพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท physique fifty-seven bangkok dot com หรือสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ Line at Physique ห้าสิบเจ็ด ค่ะ และอย่าลืมนะคะ กดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งดิ้งดองนะคะ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆ กับทางเราได้เลยค่ะ วันนี้กุลกับลูกบอลนะคะ ลากันก่อน บ๊ายบาย